จิตกับอารมณ์ค่ะ จิตกับอารมณ์นั้นเป็นอย่างไรล่ะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจิตนั้นเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งที่รู้อารมณ์ ส่วนอารมณ์นั้นก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะที่ถูกจิตรู้ ถ้าจิตรู้สิ่งใดสิ่งนั้นก็คืออารมณ์ค่ะ ถ้าจะกล่าวโดยสรุปก็คือจิตเป็นผู้รู้อารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้ค่ะ คำว่าอารมณ์ในที่นี้ก็หมายถึงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตนะคะ อันได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตนะคะ ตลอดจนเรื่องราวต่างๆที่นึกคิดนะคะ ไม่ ไม่ได้หมายถึงที่เราใช้ความหมายกันโดยทั่วๆไปค่ะ เช่น อารมณ์ดี อารมณ์เสีย หรือไม่ได้หมายถึงสภาพนิสัยใจคอนะคะ เช่นว่าอารมณ์เย็นหรือว่าอารมณ์ร้อนนะคะ หรือว่าอารมณ์ขัน ไม่ได้หมายถึงอย่างนี้ค่ะ จิตที่เกิดขึ้นแต่ละขณะนะคะ จะรับรู้อารมณ์ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เช่นในขณะที่เราดู ในขณะที่เรานั่งดูโทรทัศน์นะคะ จิตที่เห็นภาพทางตากับจิตที่ได้ยินเสียงทางหูนั้นเป็นคนละขณะกันนะคะ ขณะที่เห็นภาพก็จะไม่ได้ยินเสียงหรอกค่ะ ขณะที่ได้ยินเสียงก็จะไม่ได้เห็นภาพ แต่เพราะว่าจิตนั้นเกิดดับสลับกันรวดเร็วมากนะคะ จึงทำให้เราแยกไม่ออกเลยค่ะ ก็เลยเข้าใจผิดนะคะว่าการเห็นแล้วก็การได้ยินนั้นก็สามารถที่จะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน โดยแท้จริงแล้ว จิตแต่ละขณะจะรับอารมณ์ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นนะคะ จิตจะว่างจากอารมณ์ไม่ได้เลย เมื่อจิตเกิดขึ้นทุกครั้งก็จะต้องมีอารมณ์ให้รู้เสมอค่ะ จิตก็คือตัวรู้ อารมณ์คือตัวถูกรู้ ถ้าไม่มีตัวถูกรู้ ตัวรู้ก็ย่อมไม่เกิดนะคะ ดังนั้นเมื่อมีการรู้ก็ย่อมจะต้องมีสิ่งที่ถูกรู้นั้นเกิดควบคู่กันอยู่เสมอไป จิตและอารมณ์นะคะ เกิดขึ้นทางแต่ละทวารก็จะมีชื่อเรียกโดยเฉพาะค่ะ ถ้าเราจะแบ่งทวารนะคะ ก็มีทวารทั้งหก ตั้งแต่ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ ชื่อของจิตก็จะมีหกชื่อด้วยนะคะ จะอธิบายดังนี้ค่ะ นักศึกษาที่มีคู่มือนะคะ ก็ดูได้จากชาร์ตเลยนะคะ ในหน้าที่สี่ ทวารทั้งหก คือจักขุทวารหมายถึงตา ชื่อของจิตที่เกิดทางทวารนี้ก็ชื่อว่าจักขุวิญญาณค่ะ ส่วนอารมณ์ที่มาปรากฏทางจักขุวิญญาณ ชื่อว่ารูปารมณ์นะคะ รูปารมณ์นั้นก็หมายถึงหมายถึงสิ่งที่เห็นได้ ทวารที่สองนะคะ โสตทวารคือทางหู ชื่อที่เกิดทางทวารนี้ชื่อว่าโสตวิญญาณค่ะ อารมณ์ที่เกิดทางทวารนี้ชื่อว่าสัทธารมณ์ สัทธารมณ์ก็คือเสียงที่เราได้ยินนะคะ ทวารที่สามชื่อว่าคานทวาร หมายถึงจมูก ชื่อของจิตที่เกิดขึ้นทางทางจมูกนะคะ ชื่อว่าคานวิญญาณ อารมณ์ที่เกิดขึ้นชื่อว่าคันธารมณ์ค่ะ คันธารมณ์หมายถึงกลิ่นที่เราได้รับนะคะ ทวารที่สี่นะคะ ชื่อว่าชิวหาทวาร คือทางลิ้นนะคะ จิตที่เกิดขึ้นทางทวารนี้ชื่อว่าชิวหาวิญญาณค่ะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นชื่อว่ารสารมณ์ รสารมณ์คือรสที่ได้รับ ทวารที่ห้าคือกายทวาร หมายถึงทางกายนะคะ จิตที่เกิดขึ้นก็ชื่อว่ากายวิญญาณ ชื่อของอารมณ์ที่มาปรากฏชื่อว่าโผฏฐพารมณ์ค่ะ โผฏฐพารมณ์หมายถึงสภาพเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่สัมผัสถูกต้อง ทวารที่หกค่ะ ชื่อว่ามโนทวาร หมายถึงทางใจนะคะ จิตที่เกิดขึ้นทางทวารนี้ชื่อว่ามโนวิญญาณ อารมณ์ที่เกิดขึ้นทางทวารนี้ชื่อว่าธรรมารมณ์ หมายถึงสิ่งต่างๆ หมายถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ปรากฏทางใจ